กูพยายามสลัดลูกหมานั่นแหละให้เอาแต่พ่อหมาอย่างเดียว
เว้ยทำไมพวกมึงเกรียนนักวะ ไอ้เหี้ยลูกหมายังตายไอ้พีทมึงอ่อนมากเลยนะ
ใครวะ
มึงอ่ะกับไอ้เกมอ่ะ
เฮ้ย บ้ากูไม่ตายอ้าวทำไมของกูไปอยู่กองกับดีเจหายอ่ะ
โอ้ยสองตัวไอ้เหี้ย
ดีเจมันเอาของกูไปอ่ะต้อง3 ตัว
สองตัวดูดิจอ
สองตัวเนี่ยนะ
เอบีมอส
โอ้ยแม่งงอแงยิบหายเหี้ย
กูตื่นเต้นไปงั้นแหละจอไอ้เหี้ยคนดีดเอาไงอ่ะ
โอ้ยมึงกลับมาตึกไม่มีหมาสักตัวเลยเนี่ยนะโอ้โห
ดีเจเอาไปอ่ะ
สองตัว
ลากเข้ามาเข้ามา โอ้โหหอนเลย ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์วะ
ยังไม่ตายเลยเกียร์ขึ้นมา3
โอ้ยพีท level up เลยพีทลูกหมาไอ้พีทช่วยกูด้วยพีท
10 กว่า
โอ้ยเหี้ย
ไอ้พีทลูกหมาไอ้พีทช่วยกูด้วยพีท ไอ้พีทบวกวันนี้ลูกหมาไอ้เหี้ยมึงอ่อนว่ะแค่ลูกหมายังวิ่งหนีอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูโปรวอล์กช่วยมึงไอ้ควาย
ห่วย สวอ ตเหี้ยอะไรวะ ห่วย ขนาดลูกหมายังวิ่งหนีอ่ะ เสียหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ห่วยพีทเทพทูไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
ห่วยดูกับลูกหมาโดน 300
โล่โล่ บังเคไอ้เหี้ย
มากูตำกัดช่วยไอ้เหี้ยตายวะไอ้เหี้ย เหี้ยบวกยี่พีทมึงกลัวอะไรวะเหี้ยไนท์ต้องแข็งแกร่ง ของก็ไม่เก็บไอ้สัตว์เลยเงินดังนั้น ตาย
ตายไอ้เหี้ย
ตาย เหี้ยพีทตาย ห่วยโคตรอ่อนแอ
ไอ้เหี้ยกูเสียเล็บไปแล้ว17 ขวดไอ้สัตว์ เปลืองแล้วนะไอ้เหี้ยแต่ก็หนุกดีดีกว่าไปนั่งตีมูก้าไอ้สัตว์
ทำคลิปนี้เว้ยลง YouTube
อย่าอีดอก
กูอัดเรียบร้อยแล้ว
ให้คนติดตาม แก๊งซ่าบ้าพลัง
เหี้ยพวกไม่เต็มบาทไอ้สัตว์ หวยลากเก่งวะ
เธอเป็นคนเดียวที่ไม่เคยเสียใจ
มิกไล
ไอ้หนู
มิกไล
มาอีกแล้วอีเดน
มิกไล
มึงอย่ากวนตีนดิหนอนไอ้เหี้ยนี่แม่ง
มิกเลย
ไอพีททำไมมึงต้อง ทำไมพูดชื่อนี้ไม่ได้วะพีท ฮะ
เพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไปอ่ะ
มึงมีอะไรอยากจะบอกกับทศสัก3 คำไหม
กู ชอบมึง
โอ้โห เอาเรื่องว่ะลากกันยังวะเฮียเอ้ย
กูว่ามึงอัดคลิปกูอยู่ป่ะเนี่ยไอ้สัตว์
อัดบ้าหรือมีคนแบบนั้น แล้วเว้ยพีทไอ้เฮียมึง
คนพันนั้น
หนอนลายเข้าทำไงนะ
หลายครั้งที่มองไปบนหน้าผาก ทุกๆครั้งฉันเองก็เกิดคำถามว่าเป็นส้นตีน
พี่เจก็แจมันที่ลากลากอะออโล่ไปเลย
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ฟัดไอ้ควายไอ้ควายเย่เย่เย่เฮ เย่เฮลูกหมงลูกหมาพ่อหมาแม่งกูเอาหมดไอ้สัส โยโฮ โยโกฮาม่า มีนิดเดียวประมาณ7ตัว แค่นี้ก็พอแล้วกูไม่อยากเอาเยอะกูไม่เทพ
มันก็ธรรมดา
เดินเดินช้าๆสตอมตีไอ้หนูหมาหมูหมูตอมไอ้เหี้ยมันก็ตก
ก็ เจอก็ออร่าเลยดิเจ
สตอม
เจอก็ออร่าเลยจบ ฮันเตอร์ได้กูอยากไว้ลากมา
เหี้ยล่อเลยสัตว์ล่อเลย
นี่อยากจะทำมันก็ทำเรา
นี่เอามานี่
ใครอยากจะโดนฝ่ายเดียว
เธอเป็นคนเดียวเขามันเกิน7ตัวดีกว่าเฮียกูนับไงผิดแล้วน่ะอ๋อมันซ้อนกันไหม เฮ้ย
ควรมึงลากแค่เนี้ยมึงอย่าลากเลยสัตว์ไปตีโพลิ่งเขียวที่ป่าไป
กูไม่ตีโพลิงเขียวกูตีมูกามากูเคยฟังอ่ะ
หาหมอบ้างนะมึงไอ้เหี้ย
มึงอะสมองอะ
Werewolf หมาป่ามาแล้ว
เดี๋ยวถ้ามึงโดนลูกหมาล่อกูจะไม่โปรวกใส่ไอ้สัตว์เลยนะ
หวยกูต้องเปลี่ยนวีไปช่วยพวกมึงเลยเนี่ยเอ้ยลูกหมาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ช่วยกูด้วย
น่ะกูไม่อยู่ไงเพราะกูไม่อยู่ไง
โอ้อยู่ถ้ามึงช่วยกูได้
ไอ้สัตว์กูโปรวกไอ้กูตายแทนมึงได้ไอ้เหี้ย
โคตรเท่โอ้โหโคตรหมา
กู คนหน้าร้ายๆอย่างกูอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอกูบอสไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเกตาย
ตายตายอีกได้สัตว์
ไอ้เหี้ย ไอ้เกมมันตายรัวๆเลยวะ
หมาแม่งเกรียนว่ะ
แม่งลูกบอลหมา
เอ้ย เอกูหมดมันก็ลากง่ายกว่าเดิมมันทำให้ไม่ทิ้งหมาเว้ย มึงไม่ต้องเอให้กูแล้วนะไอ้เหี้ย ไม่เอแล้วแม่งลากง่ายมากเลยอ่ะแต่ลูกหมาอยากเสือก โอ้ยเหี้ยเหี้ยแล้ววิ่งตรงกลางกูเลยวะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย วิ่งไปแล้วอ่ะโคตรเยอะ